พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไปสิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ 54 ตัณหาตอนที่ 3
ว้ายอะไรกันเนี่ย
น่ากลัวพวกนี้ต้องการอะไรจากเรากันเนี่ย
ก็ไม่รู้จัก
ก็ต้องการจับพวกเราให้อยู่ที่นี่ตลอดไปนะสิหนีเร็ว นี่แน่ ยา
ก็ไม่รู้จัก ก็อยากได้ได้เท่าไรก็ไม่รู้จัก
ยาย
เฮ้ยฮึบฮึบฮึบเอ้ย
ได้เท่าไรก็ไม่รู้จัก
แบบนี้ต้องกลิ้งหนี
ได้
อย่า
หนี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  นี่หลบหลบหลบเฮ้ยจ้า นี่นี่ ฮะ ตุ๊กตาสตรอเบอรี่บอยนี่
ในที่สุดเจ้าก็หนีความอยากไปได้ไม่พ้นหรอกพวกเราจัดการ จะหนีไปไหน
ทำไงดี
นี่
ทางไหนเงยโอ๊ย
เฮ้ยเข็มทอง
นี่ไงตุ๊กตาสตรอเบอรี่บอยที่เจ้าอยากได้นักหนาเอาไปสิอยากได้ต้องได้
อย่านะ ไม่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 เอาหรอกตอนนี้ ตัณหาออกจากใจข้าไปแล้วข้าไม่อยากได้ของอะไรอีกแล้ว
ทำไมล่ะข้าคือเพื่อนแท้ของเจ้านะความอยากมันดีจะตายไป
ตัณหาไม่ใช่เพื่อนแท้ข้าไม่คบเจ้าหรอก ฮะ ฮะ ฮะ
เข็มทองเจ้าทำยังไงพวกชาวบ้านถึงกลับคืนสภาพเดิมได้เนี่ย
ข้าบอกว่าตัณหาไม่ใช่เพื่อนแท้ข้าไม่คบเจ้าหรอกแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนี่ล่ะ
โหสุดยอดเลยเข็มทองทีนี้ก็หาทางออกจากที่นี่กันเถอะ
ว่าแต่ทางออกอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย
นั่นไงลิฟต์ข้ามมิติมาแล้วรีบไปกันเร็ว
เฮ้ยคิดว่าข้าจะยอมให้ออกไปง่ายๆเหรอ ฝันไปเถอะ พวกเจ้าต้องอยู่กับความทะยานอยากอยู่กับข้าไปตลอดกาล
ช่วยด้วย
นี่นะ หมุนออกมาหมุนออกมาเลย
เย้เย้ฉลาดมากเข็มทองตอนนี้ละรีบไปที่ลิฟต์กันเถอะ
ไปเร็ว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 
โอ้ยโอ้ย หยุดนะอย่าทิ้งข้าไป
เร็ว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 
ฮะ โอ้ย
เกือบไม่ทันแน่ลุ้นจนจะเป็นลม
ต้องขอบใจเข็มทองมากนะที่ช่วยพวกเราไว้ไม่งั้นคงออกจากด่านตัณหาไม่ได้แน่ๆ
เจ้าก็ช่วยข้าลงมาจากฟ้าเหมือนกันนี่ตอนบินตามไปเอาสตรอเบอรี่บอยบนเมฆนะขอบใจนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะทำไมอยู่ๆลิฟต์หยุดค้างไปล่ะ
นั่นสิหรือว่าถึงด่านต่อไปแล้ว หา ท่านอาจารย์
โมหะ
ท่านอาจารย์โจ้ยอ้อย
เฮ้ยเจ้าปัน
พวกเจ้ายังไม่เสร็จสิ้นภารกิจในด่านปฏิจจสมุปบาทเพราะฉะนั้นจะออกมาสู่มิติปกติไม่ได้ แต่เราสามารถพูดคุยกันได้นะ
ตอนนี้พวกเราผ่านด่านตัณหาความทะยานอยากมาได้แล้วขอรับท่านอาจารย์
แต่กว่าจะผ่านมาได้ก็เกือบไม่รอดเจ้าค่ะความอยากนี่น่ากลัวจริงๆ
พวกเจ้าคงเข้าใจความหมายของตัณหาแล้วสินะตัณหาแปลว่าความทะยานอยากความดิ้นรนของจิตใจเรียกง่ายๆสั้นๆว่าความอยาก ความอยากในอารมณ์6คือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และเรื่องราวที่รับรู้ เมื่อตาไปมองเห็น หูไปได้ยิน จมูกไปรับรู้กลิ่น ลิ้นไปรับรส กายไปสัมผัส ใจไปรับรู้เรื่องราวต่างๆเข้า ก็เกิดตัณหาความอยากขึ้น
เหมือนกับตอนที่เข็มทองได้ของจากตู้หมุนไข่ใช่ไหมขอรับ ได้แว่นตามาก็อยากเอาไว้มองดูหน้าสตรอเบอรี่บอยทั้งวัน ได้ลำโพงมาก็อยากฟังเสียงหล่อๆเพราะๆของสตรอเบอรี่บอยไม่หยุด ได้น้ำหอมมาก็อยากสูดดมกลิ่นสตรอเบอรี่ที่ชื่นชอบ ได้คุกกี้มาเห็นเป็นหน้าสตรอเบอรี่บอยก็อยากกินจนหยุดไม่ได้ ได้เสื้อมาก็อยากใส่ตลอดเวลาจะได้เหมือนมีสตรอเบอรี่บอยอยู่ใกล้ๆนี่คือความอยากทั้งนั้นเลย
ถูกต้องแล้วศิลา
ก็ข้าชอบของข้าแบบนี้นี่นา
<laughs> ชอบได้ แต่อย่ามากเกินไปจนกลายเป็นหลงนะเข็มทอง
ในห้องกระจกตัณหา พวกเจ้าได้เรียนรู้เรื่องตัณหาสามคือ กามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหาแล้วใช่หรือไม่ไหนอธิบายให้ข้าฟังสิ
ข้าขออธิบายก่อนขอรับ ตัณหาสามมีกามตัณหา ความอยากในกามคุณห้าคือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสที่น่าพอใจทั้งหลาย เหมือนที่ข้าอยากได้ซาลาเปาในกระจก จนหลงคิดว่าซาลาเปานั้นมีอยู่จริง อยากกินจนหน้ามืดเลยขอรับ อายจัง
ส่วนอันต่อไปก็คือภวตัณหา ความอยากเป็นนั่นเป็นนี่ อยากให้สิ่งที่อยากเป็นนั้นคงอยู่ตลอดไป เหมือนที่ข้าอยากเป็นฮีโร่ปราบปีศาจได้สำเร็จ เป็นคนเก่งที่ช่วยพ่อกับแม่ให้ปลอดภัยได้ แต่ในความเป็นจริงข้าก็ยังทำไม่ได้ขอรับ
ส่วนอันสุดท้าย วิภวตัณหา ความอยากหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ชอบ อยากทำลายให้หายไป เหมือนกับข้าที่อยากให้ภาพในกระจกสลายไป เพราะข้าไม่อยากเห็นภาพหมอนทองตายซ้ำๆอีกแล้ว
พวกเจ้าเก่งมาก สมแล้วที่ผ่านด่านชรามรณะ ชาติ ภพ อุปทานมาได้ นี่แหละตัณหา ความทะยานอยาก เป็นเหตุให้เกิดภพใหม่ไปเรื่อยๆ ไม่ให้พวกเจ้าอยู่กับปัจจุบันเลยสักนิด และเมื่อความอยากรุนแรงขึ้น ก็จะเกิดความยึดหรืออุปทานตามมา
เจ้าค่ะ
ขอรับท่าน
ขอรับท่าน
ท่านอาจารย์
อาจารย์
อาจารย์
เอาล่ะ เหลือเวลาไม่มากแล้ว พวกเจ้ารีบไปด่านต่อไปเถอะ
ไปกันได้แล้วไปกันได้แล้วข้าอยากไปเล่นที่อื่นต่อแล้ว
ด่านต่อไปคือด่านอะไรหรอขอรับ
เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เอง
ในที่สุดศิลา เจ้าปัน กัน และเข็มทองก็หลุดพ้นจากการครอบงำของตัณหา ความทะยานอยากมาได้แล้ว ในด่านต่อไป พวกเขาจะต้องเจอบททดสอบอะไรอีก ติดตามได้ในตอนต่อไป
คำธรรมคำไทย
คำธรรมคำไทย วันนี้ข้ามีคำถามมาถามเจ้าบ้างล่ะเจ้าปัน
ถามมาได้เลยข้ารู้ทุกเรื่องแหละ
เจ้ารู้ไหมว่าข้อไหนคือลักษณะของตัณหาข้อ1ความอยากที่เกิดขึ้นในอารมณ์ทั้ง6ข้อ2ความอยากดึงเอาสิ่งที่ชอบมาเป็นของเราข้อ3ความอยากผลักสิ่งที่ไม่ชอบออกไปให้พ้น
ทั้ง3ข้อนี้เป็นลักษณะของตัณหาทั้งหมดนั่นแหละ
เย้ยทำไมเจ้ารู้ล่ะ
เอาก็ท่านอาจารย์สอนมานะสิ ข้อ1ความอยากที่เกิดขึ้นในอารมณ์ทั้ง6ถ้าอารมณ์นั้นเป็นที่รักใคร่พอใจก็เป็นกามตัณหาข้อ2ความอยากดึงเอาสิ่งที่ชอบมาเป็นของเราการอยากเป็นนั่นเป็นนี่ก็เป็นภวตัณหาข้อ3ความอยากผลักสิ่งที่ไม่ชอบออกไปให้พ้นไม่ต้องการเป็นนั่นเป็นนี่ก็เป็นวิภวตัณหารวมเรียกว่าตัณหา3ยังไงล่ะ
เก่งอ่ะข้ายอมแพ้แล้ว
ตั้งใจเรียนมากๆก็ทำได้เหมือนข้านั่นแหละสู้ๆสู้ๆแล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำธรรมคำไทย
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำธรรมคำไทย
ในตอนต่อไปศิลาเจ้าปันกันถูกส่งไปที่ทะเลทรายแห่งเวทนาต้องเจอทั้งความร้อนและความหิวโหยเอ๊ะแล้วนั่นใครกันล่ะเนี่ยถ้าอยากรู้ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ